สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้เป็นคลิป ซ่อมหม้อหุงข้าวใช้แก๊สนะครับก็ลูกค้า มีปัญหาคือหม้อหุงข้าวปรากฏว่า เวลาตัดแล้วไฟมันไม่ดับนะครับก็ลูกค้าก็เป็นของยี่ห้อ Lucky Flame แล้วไฟออกมาก็ไม่สวยนะครับไฟออกมาเป็นเปลวสีส้มนะครับผมก็ ซ่อมไว้นะครับสำหรับลูกค้าที่ชมคลิปนี้นะครับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สท่านมีปัญหานะครับก็ส่งมาซ่อมที่ร้านตลาดไทแก๊สนะครับร้านตลาดไทแก๊สนี่ตั้งอยู่ที่หน้าหมู่บ้านเหรียญเนเชอรัลโฮมนะครับห่างจากตลาดไทยประมาณ1กิโลนะครับแล้วก็ห่างจาก โลตัสคลองหลวงนะครับประมาณ700 เมตรนะครับ700 เมตรนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ใกล้ๆเคียงกันนะครับสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะครับถ้าเกิดมีปัญหาเกี่ยวกับหม้อหุงข้าวเนี่ยขอให้ส่งทางมาขนส่งนะครับเราซ่อมเสร็จแล้วเราก็จะส่งกลับให้คุณลูกค้าเลยนะครับชมคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ซ่อมหม้อหุงข้าวของยี่ห้อ Lucky Flame นะครับเชิญชมคลิปนะครับเชิญครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับช่องทางติดต่อนะครับทาง Facebook ทาง YouTube ทาง LINE และก็เบอร์ด้านล่างนี้นะครับเชิญชมคลิปนะครับ
ในเช้าของวัน
สวัสดีครับ
บิน
ร้านตลาดไทแก๊สนะครับ
เยี่ยมเธอในตอนเช้า
คลิปนี้ก็เป็นคลิปซ่อมหม้อหุงข้าวของยี่ห้อ Lucky Flame
ห้อง
นะครับอาการที่ลูกค้าให้มานะครับ
ถึงกับ
คือว่าเวลา
พี่สาวเห็นบอกว่า
เขาบอกว่าไฟไม่แรง
ตีหนึ่งยังไม่หลับ
นะ อันนี้ไฟไม่แรงก็เลย
ความ
ให้ลูกค้า
เร้นลับ
ซื้อระบบป้องกันแก๊สรั่วตัวนี้ไปเลยครับพอตัวนี้ไฟจะสม่ำเสมอ
เปลี่ยน เธอไม่
ของยี่ห้อไฮแก๊สนะครับป้องกันแก๊สรั่วได้นะครับ
จะใช้ผู้ชาย
แล้วก็มาดูเตาพอทดสอบเตาแล้วปรากฏมีปัญหานะครับเตาคือ จุดติดนะครับ
กิโลตอนมีชีวิตอยู่ถ้าเขาผู้ชายแทนเชือกผูกคอแน่นจน
แต่
ไม่สามารถ
มีปัญหาคือว่า เวลากดปุ๊บไฟไม่ดับนะครับ
ยกศพ
ปรากฏว่าไฟไม่ดับ
ได้แล้วถ้าเขา
ไฟไม่ดับ
คอปิดตอนผูกคอตายก็ยัง
ก็เลยว่า
ไม่ได้
ตัวนี้
แม่พระท่านมา
ต้องทำความสะอาดระบบก่อนนะครับ
หลังจากทำเรียบร้อย
ทำความ สะอาดระบบแล้วก็เปลี่ยนลูกยาง ตัวด้านตัวเด้งนะครับปรากฏว่าไฟมันไม่ดับ
นั่นเธอยังเป็นคนปกติ
ก็เดี๋ยวทำเสร็จแล้วทำสีเสร็จแล้วก็จะให้ดูคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
กรุณา
ครับ
ในความ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหม้อหุงข้าว Lucky Flame นะครับอาการคือเวลาเรากดตรงนี้นะครับไฟมันไม่ดับนะครับก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับก็สำหรับคุณลูกค้านะครับที่ชมคลิปนี้แล้วนะครับหม้อหุงข้าวใช้แก๊สของท่านนะครับมีปัญหาอย่างเช่น
ไม้ ใหญ่ โคนต้นสะเดาแล้วก็
พอจุดแล้วไฟลุกตรงนี้นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับไฟลุกนะครับ
โจรนี้
คือ ลูกยางรั่วหรือ spark จุดมา
แล้วก็ทำให้โจร
ไม่มีไฟนะครับ สายขาดนะครับสายขาดหรือไฟล่อตัวนี้ไม่ทำงานก็คือไม่สามารถ อุ่นได้นะครับหรือไฟออกมานะครับเป็นเปลวแดงนะครับทำให้ภาชนะดำหรือไฟอ่อนนะครับ อะไรอาการต่างๆทุกอาการนะครับหุงข้าวไหม้หุงข้าวยังไม่ทันสุกก็ตัดก่อนอะไรแนวนี้นะครับอันนี้ก็เราซ่อมให้ได้เลยนะครับนี่ครับ
วิมานของเราก็
นี่ครับนี่เสร็จแล้วไฟแรงดีนะครับกดปุ่มปั๊บ ไฟดับแล้วนะครับตะกี้นี้ไม่ดับนะครับตอนนี้ดับแล้ว
จะมีกลิ่น
อย่างนี้ดับแล้วใช้ได้แล้วนะครับก็ อาการต่างๆนี่ครับเข้ามาซ่อมได้นะครับบางทีเนี่ยลูกค้าก็ขอให้เราบอกว่าทำยังไงบ้างนะครับจริงๆแล้วต้องส่งเข้ามาที่ร้านดีกว่าเพราะว่าเราแก้ไขทางโทรศัพท์กันยังไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันต้องดูนะต้องดูและอย่างหนึ่งให้คุณลูกค้าไปซ่อมเองโดยมากจะรั่วครับ จะรั่วยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับก็ชมคลิปแล้วนะครับถ้าหม้อหุงข้าวใช้แก๊สของท่านมีปัญหานะครับก็ส่งเข้ามาซ่อมที่ร้านตลาดไทแก๊สได้เลยนะครับร้านตลาดไทแก๊สอยู่หน้าหมู่บ้านเหรียญเนชั่นแนลโฮมนะครับ ก็ตั้งปักหมุดมาได้เลยนะครับหมู่บ้านเหรียญเนชั่นแนลโฮมเราอยู่ในรั้วหมู่บ้านเลยนะครับอยู่หน้าหมู่บ้านนะครับก็ชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ